แก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาเป็นลำดับต่อไป สำหรับวัดปริมาณฝนตกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดหก มิลลิเมตร และในวันที่ ยี่สิบหก มีมวลน้ำการระบายน้ำ การล้นสปิลเวย์ของเขื่อนลำปะทาวโดยได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพภาคที่สองมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา อำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คาดว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตัวเมืองชัยภูมิ ได้อย่างยั่งยืนต่อไปในนามพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิขอ
เดินแล้วครับถอยแล้วครับถอยแล้วครับ
เป็นเรื่องของรัฐบาลต้องทำต้องดูแลนะที่นั่น
อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นเห็นแล้วอ่า
ไม่ได้ครับ ครับ น้ำไม่ได้ ธนาคารรับคนไทยทำงานอีกหลายหลายตำแหน่งนะ
ใช่ไหมแต่น้องก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม จะต้องเบี่ยงน้ำเพราะน้ำมาจากทางด้านนี้ใช่ไหมผู้ว่าเขาบอกมา ถ้าตรงนี้ถ้าเราทำเขื่อน ไอ้อะไรที่เราทำไว้ทำนบอ่ะถ้ามันเสร็จนะมันจะไม่เกิดอีก แต่เราก็ทำต่อมาเรื่อยๆ
ระวังไมค์ครับ
มันใช้เวลาละการทำมันตามมันใช้เวลาหลายปี
สวัสดีครับผมรองผู้บัญชาการโรงพยาบาลชัยภูมิครับนายแพทย์สกลดาบครับ
เออ โควิดก็หนัก
ขออนุญาตนะครับขอขอทางด้วยนะครับ
นี่ยังเป็นห่วงว่าให้การพยาบาลได้ไหม
นับไปนิดนึงครับ
ขอบคุณทุกคนนะ ก็พยายามจะให้โรงพยาบาล ทำการให้ได้นะ ต้องทำให้ได้รักษาไว้ได้นะครับ ระดับน้ำค่อยๆจะค่อยๆลดลงหน่อยแล้ว คาดวาดหวังว่าน่าจะดีขึ้น แต่พายุไม่เข้ามาเพิ่มเนาะ นั่นแหละเขาเรียกว่าภัยธรรมชาติ ครับไม่ได้ ขอบคุณนะ นี่มาหาหมอหรือมาอะไรเนี่ย หาหมอหรือเปล่า
มาเฝ้าพ่อค่ะ
เอาคุณพ่อ
พ่อป่วยค่ะ
ป่วยมากไหม
พ่อไม่สบายค่ะ
อะไรนะ
คนละครึ่งนานๆนะคะ
อะไรนะ
ท่านคะคนละครึ่งนานๆนะคะ
กำลังดูให้อยู่
ค่ะ ขอบคุณค่ะท่าน
คนละครึ่งคนละก้อนคนละหน่อยคนละนิด
ค่ะ คนละนิดก็ดีค่ะท่าน
เดี๋ยวดูให้ ซื่อสัตย์ต่อการขึ้นทะเบียนว่าห้ามจับมือ โควิดเขาห้ามไม่ใช่เหรอ
ท่านคะ
แล้วกลับบ้านจับกันจับบ้านที่บ้านทั้งวันนี่
ท่านคะจับมือไม่ได้เคาะกระบาลให้หนูหน่อยค่ะ เคาะกระบาลให้หนูก็ได้
เอากระบองมาหน่อยดิ สู้เปล่า เราสู้ไปกันด้วยเปล่า ให้ใจบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลอสมทุกคนนะให้ทำงานให้สำเร็จรัฐบาลจะดูแล ต่อไปนะ
ภูมิเป็นโรงพยาบาลขนาด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เตียง มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อย คน ผมขอรายงานสถานการณ์ในปีที่น้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการพังทลายของกำแพงด้านข้างโรงพยาบาลทำให้ มีความเสียหายจะทำให้มี มีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับและ ก็ต้องขอขอขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่งที่ท่านกรุณามาเยี่ยมให้กำลังใจกับโรงพยาบาลชัยภูมิ
ขอบคุณในโอกาสแรกคือในเรื่องของการต่อสู้กับการแก้ปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งก็หนักหน่วงนะมามากพอสมควรนะก็ต้องขอบคุณเป็นงานที่หนึ่ง งานที่สองตอนนี้เราต้องให้การบริการในขณะที่มีสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วม และผมก็ให้ นโยบายมาชัดเจนแล้วว่าทุกจังหวัดจะต้องรักษาพื้นที่เหล่านี้ให้ได้โรงพยาบาล สถานที่ราชการให้บริการประชาชนทำให้ได้มากที่สุดนะ ในส่วนของโครงสร้างขนาดใหญ่ผมก็มีแผนงานอยู่มากพอสมควรนะมันอาจจะยังไม่เสร็จปีนี้อาจจะปีห้าห้าหกห้าหกหกเพราะในช่วงนี้เราอาจจะต้องเผชิญสถานการณ์นี้ถ้าหากว่าธรรมชาติ เขาปล่อยออกมาใช่ไหมเราควบคุมธรรมชาติไม่ได้แต่เราจะต้องควบคุมความเสียหายให้ได้มากที่สุด ลดผลกระทบจากน้ำท่วมให้เร็วที่สุดนะแล้วเยียวยาประชาชนให้ทั่วถึงเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลที่นายกรัฐมนตรีให้นโยบายไว้ ด้วยงานไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้ ระมัดระวังตัวเองในช่วงเวลานี้เพราะว่ามันเดินลุยน้ำกันทั้งวันเนี่ยโรคตามมาน้ำกัดเท้าใช่ไหม โรคอะไรล่ะโรคยุงลายโรคอะไรเยอะแยะหมด นี่คือน้ำท่วมนี่คือธรรมชาติ แต่ถ้าน้ำมันน้อยทุกปีมันก็ไม่ท่วมอยู่แล้วมันตกมาประมาณสองสามร้อยมิลลิเมตรมันเกินเยอะใช่ไหมอ่างก็อ่างก็ล้นมันก็ต้องมีการระบายไม่งั้นก็พังอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรา เราต้องเรียนรู้ ธรรมชาติประชาชนทุกคนนะจ๊ะเราจะอยู่กับธรรมชาติได้อย่างไรในอนาคตที่มันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้เราก็ยังไม่ทราบ โลกเขาส่งเสียงมาให้เราเตือนเราแล้วน้ำท่วมฝนแรงไฟป่า หรือแล้วแต่ที่เกิดในโลกใบนี้นี่คือเขาบอกแล้วว่าดูดูดูแลโลกซะหน่อยหนึ่ง เราก็ต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่เผาจะเขาเปลี่ยนแปลงแล้วแต่ลด การใช้พลังงานจากฟอสซิล การใช้รถไฟฟ้าการต่างแล้วการลงทุนใหม่ๆที่นายกวางแผนไว้เนี่ยเราดำเนินการมาหลายปีแล้ว มันน่าจะมีผลในภายหน้า สี่ห้า ปีข้างหน้าเราจะมีรายได้จากอุตสาหกรรมใหม่ของเราอีกหลายประเภทด้วยกัน นะที่เราลงทุน อี อี ซี เราก็เราต้องมองอนาคตกลับเข้ามาหาเรา ว่ามันมีอะไรในทางคมนาคมอะไรต่างมันจะเกิดประโยชน์กับเราตรงไหนแล้วเราจะต้องเดินไปเจอเขาตรงไหนนั่นคือสิ่งที่ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันคิดกับเราไปด้วยนะ วันนี้ก็มี ทั้งรัฐมนตรีแรงงานรัฐมนตรี ช่วยคมนาคมรัฐมนตรีสำนักนายกสส แล้วก็นี่ใครนะ ที่เหลือเขารอดูอยู่ว่าสถานการณ์มันจะสงบไหมมันจะมีเสถียรภาพไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้อยู่ที่ใครผมทำได้ไหมถ้าทุกคนไม่ช่วยกันข้างล่างใช่ไหม ก็เห็น ไม่ควรทำสิ่งที่ ทำสิ่งที่ไม่ควรจะทำอยู่ทุกวันอยู่ตรงนี้ ผมก็ไม่ว่า
สองสาม อีกหนึ่งภาพนะครับหนึ่งสองสาม
ไม่จะไม่ได้สำรวจเลยเธอ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าหัวหน้าตัวใหญ่
อันนี้อันนี้คุณหมอมรกตค่ะขออนุญาตถ่ายด้วยค่ะค่ะถ่ายให้หน่อยค่ะ